สุขาดีมีความสุข ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองหว้าขุนอัดวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 พัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษาให้ได้มาตรฐาน ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัย เอื้อต่อการใช้งาน ส่งผลดีต่อสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีให้แก่นักเรียนและครู มีเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินการตามหลัก 5 ส คือ สะอาด การรักษาความสะอาดสุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และสามารถสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้บริการ โดยให้พื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอก แห้งอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นหอม น่าใช้
สะอาดและสดใส พื้นห้องน้ำแห้งและมีกลิ่นหอม น่าใช้มากเลยค่ะ
สะดวก การซ่อมแซมประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และการจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อความสะดวกและปลอดภัย
ใช้งานสะดวกมากค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องกลอนประตูว่าจะปิดได้หรือไม่ สะดวกและปลอดภัยมากค่ะ
สบาย มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอกให้เพียงพอและปลอดภัย
สบายใจมากค่ะ ระบบน้ำไม่มีปัญหา เพราะเรามีถังสำรองน้ำไว้ใช้ และมีแสงสว่างเพียงพอต่อการใช้งานอีกด้วยค่ะ
สุขลักษณะ การดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานที่กรมอนามัยกำหนดเพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ
ห้องน้ำของโรงเรียนเราสวยงามมากๆค่ะ สบายตาและสบายใจในการใช้บริการค่ะ
สวยงาม การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย และเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ
บรรยากาศหน้าห้องน้ำของเราสวยงามน่าใช้มากๆเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองหว้าขุนอัดวิทยา ได้ปลูกฝังให้นักเรียนมีความรู้ในการใช้บำรุงดูแลและรักษาห้องน้ำอย่างถูกวิธี เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาได้ใช้ห้องน้ำอย่างสะอาด ถูกสุขลักษณะ ช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยต่อสุขอนามัยของนักเรียนและครู ส่งผลให้เรียนดีมีความสุข โรงเรียนบ้านหนองหว้าขุนอัดวิทยา ขอขอบคุณที่ร่วมชมวิดีทัศน์นำเสนอโครงการสุขาดีมีความสุข